คลิปนี้เรามารีวิว KOBELCO SK210 LC รุ่น 10 นะครับ -10 หรือว่า Mark 10 นะ ว่าอุปกรณ์ต่างๆเขาใช้อะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นเกียร์กระต่ายเต่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งเครื่อง auto กับ ค้างนะครับ มันจะมีเร่งค้างเลยแบบไม่ผ่อนอ่ะ แล้วกดตัวนี้นะใช้ตัวนี้นะครับ นี่เป็นปัดน้ำฝนนะฮะไอ้ปัดน้ำอ่ะน้ำอ่ะฉีดน้ำกระจกอ่ะนะครับนี่ก็เป็นปัดน้ำฝน ตัวนี้ก็เวลาเราเปลี่ยนจากบุงกีเป็นหัวแยกแล้วก็กดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นครีบ อันนี้ก็ใช้เป็นบุงกีนะ อันนี้โหมดต่างๆนะครับ โหมดที่ว่าทำงานนะฮะโหมด S โหมด H นะครับโหมด3โหมดนั่นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายปิดเปิดได้นะ ตัวนี้ก็เป็นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ด้านบนล่าง นี่ก็ย้อนกลับอันนี้ก็เป็นเมนูนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับ หลายๆคนที่ขับรถเก่าอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่ารถเก่าเนี่ยมันจะสึก มันจะขาดยุ่ยหมดแล้วนะ อาจจะไม่มีใช้ก็ได้นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าตัวเสริมกำลังยกนะครับ เสริมกำลังยกเวลาเรายกของหนักอะไรเงี้ย มันยกไม่ไหวอะไรเยอะ ยกไม่ไหวยกไม่ขึ้นอะไรเนี่ยนะครับ ก็กดตัวนี้จะช่วยในเรื่องการยกให้ดีนะครับมากขึ้นนะครับ ส่วนคันเร่งนะครับก็จะมีเป็นขีดๆเหลืองๆบอกตำแหน่งนะครับ แต่โดยส่วนมากเนี่ยผมจะเร่งถ้าผมขับโกเบสมัยผมขับโกเบผมจะเร่งเหลือไว้ขีดนึงนะผมจะไม่เร่งสุดนะครับ เร่งสุดมันจะกินน้ำมันเปล่าๆเพราะว่าเครื่องมันจะเร่งเปล่าๆแต่ความเร็วมันก็เท่าเดิมนะกำลังความเร็วเท่าเดิม แล้วก็จะเป็นไฟนะฮะอันนี้ก็จะเป็นไฟตรงนี้นี่จะเป็นไฟที่ติดกับบูมนะครับ แต่ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟหัวเก๋งบนหัวเก๋งนะ มันจะแยกกันนะ คือมันไม่ได้เปิดจุดเดียวแล้วมันจะติดทุกดวงนะครับ อันนี้มันจะติดอยู่กับโซนบูมนะครับ กับฝั่งนู่นนะครับฝั่งบันไดขึ้นฝั่งขวา ตัวนี้มันจะติดอยู่กับหัวเก๋งอย่างเดียวเลยครับ ส่วนเนี่ยส่วนไอ้พวกเนี้ยนะไอ้พวกเนี้ยนะครับ รถที่นำเข้าจะนำรถที่อยู่เมืองไทยประกอบอยู่เมืองไทยเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีนะ แต่ถ้าเป็นรถนำเข้าเนี่ยมันจะมีนะครับ พวกเนี้ยมันจะมีแต่ไม่รู้ว่าอุปกรณ์อะไรนะครับ ที่เขาติดช่องว่างไว้ให้เนี่ยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นวิทยุนะวิทยุของค่ายโกเบก็ยังไม่พัฒนาเท่าไหร่ยังเป็น เอ้ยไม่ใช่วิทยุโทษทีครับโทษทีอันนี้เป็นแอร์ครับเป็นแอร์ เป็นแอร์นะครับ นี่ก็เป็นวิทยุ JCB อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับ มาดูอันนี้ก็ที่วางแก้วนะ วางแก้วนะครับผม มุมมอง ก็ ถามว่ากว้างไหมก็ไม่กว้างนะโกเบห้องเก๋งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแอร์นะ แอร์ก็จะออก ฝั่งนี้สองด้านสองด้านนี่ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังเลยนะ รุ่นเก่าๆ Super X เนี่ยมันจะอยู่ด้านนู้นนะ Super X Super XM อ่ะรุ่นที่ว่าก่อนจะเป็นตัว Mark 10เนี่ยจะอยู่ด้าน นู้นนะครับ แต่เวลาเรามองไปทางนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนนะแต่เรามองไปเนี่ยมันจะติดพวก ถังน้ำมันที่ว่ายืดออกมานะเรามองไม่สามารถมองเห็นฝั่งนู้นได้ชัดเจน อันนี้คือสิ่งที่เขาย้ายมาเนี่ยสิ่งที่เขาย้ายถังน้ำมันมาอยู่ฝั่งนี้นะเหตุผลก็คือหลักๆก็คือ วิสัยทัศน์ในการมองนะครับมองไปฝั่งนู้นนะมองในสิ่งกีดขวางหรือว่ามองสิ่งต่างๆมันมองได้ดีกว่า นะครับ มันไม่มีจุดบอด พอย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็ โกเบมีตู้เย็นไหม โกเบมีตู้เย็นไหมไม่มีนะครับโกเบไม่มีมีแค่ที่นั่งนะ ที่นั่งแล้วก็ วิทยุนี่ วิทยุก็จะเป็นนี้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกระจกนะครับเวลาเราเปิดประตูขึ้นเปิดกระจกขึ้นนะ เนี่ยกระจกมันสามารถเปิดได้นะ มันสามารถรถเก่าอาจจะเป็นสนิมเป็นอะไรเปิดไม่ได้แล้วอันนี้อันจะเปิดตรงนี้เนี่ยครับล็อก สลูปเปิดได้นะครับผม นี่ แตรก็อยู่ฝั่งนี้นะครับแตร ถ้าเป็นพวก Mark Five นะครับตัวกระต่ายมันอยู่ตรงนี้นะตัวสับกระต่ายกับตัวเต่าอ่ะอยู่ตรงนี้นะกดตรงนี้นะ ครับ รุ่นใหม่ไม่มีละ นี่ก็จะเป็นไฟเก๋งนะฮะ นี่จะเป็นตัวหนังสือที่ว่าบอก การควบคุมอันนี้ก็จะเป็นตาราง ถ่ายน้ำมันนะครับข้อควรระวังอะไรต่างๆอะไรเงี้ย นะครับส่วนกระจกเนี่ยโกเบรุ่นนี้ไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้นะ ถ้าเป็นรุ่น ถ้าเป็นคันที่ผมขับแคทเนี่ยจะเปิดได้สองด้านเลยนะเปิดตรงนี้ได้เปิดตรงนี้ได้ โกเบไม่มี